น้องสาวคนใหม่ที่จะมาอยู่ในบ้าน Millions of Stars ของหวานนั่นเองนะคะ
มันเปิดได้ข้างเดียวอ่ะ
ปิดไม่ได้แล้วเปิดไม่ได้แล้ว เนี่ยเสื้อพี่น้องหนุ่มไม่ค่อยมีคุณภาพหยดแล้วดวงด่างเลย
คนใส่ก็ไม่มีคุณภาพ พูดไม่ได้แล้วแค่นี้พอ
สับปากหวานเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะวันนี้ค่ะหวานนัดทีมงานทุกคนมาที่สตูดิโอนะคะ
ใครที่จะมาเป็นแบบให้เราวันนี้แล้วก็จะไม่บอกคนด้วยเพราะว่าวันนี้มันจะเป็นการเปิดตัวน้องสาวคนใหม่ที่จะมาอยู่ในบ้าน Millions of Stars ของหวานนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆให้ทุกๆคนเนี่ยบอกเบาะแสทีละนิดทีละนิดทีละนิดและเดากันดูนะคะว่าเป็นใคร
แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สับปากหวานเจี๊ยบด้วยนะคะ เริ่มค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
กระเป๋าเปิดไม่ได้อ่ะ มันเปิดได้ข้างเดียวอ่ะ ไม่ข้างนี้เปิดได้อยู่แล้ว
มีเขามีอะไรอ่ะ
อุ้ยเอาเลยค่ะ
ข้าวเหนียวอ่ะ
ไม่ให้
ไม่ให้หมายถึงว่ามันอยู่ตรงนั้นได้หรอ มันจะเข้าไปโดนปะ
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้ม
เริ่มเนี่ยบอกให้ทำงานน้ำนานไม่ทำโนแต่นั่งกินงงมาก
น้องหวานหัว
หนึ่งบอแสสำหรับคนของพี่หวาน
ขาวขาวมาก
แบบนีออนเลยแบบเปล่งประกาย
สำหรับบอแสที่สองคือยังไงคะ
ฮอร์โมน พูดไม่ได้แล้วแค่นี้พอ
สำหรับบอแสที่สามค่ะคุณเบส
follower 7 ล้าน
สำหรับบอแสที่สี่คืออะไรคะ
ชื่อสองพยางค์
สีตางบัวทอง
คำใบ้ที่ห้าก็คือรู้มาแค่ว่าแบบทางเกียบทางรักคำใบ้ที่หก
เป็นคนที่แบบดูแรงๆแต่ว่าจริงๆแบบน่ารักไปถ่ายกันนะคะ
สวัสดีค่ะปันปันเองค่ะ มาทั้งสวน
มาทั้งส่วนนะคะ
หวานเอ้ยเมเอ้ยใจกลอยกลู
อะไรนะขออีกรอบ
หวานเอ้ยเมเอ้ยใจกลอยกลู
ดูไม่ค่อยชัดอ่ะ
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใส่ตามไม่ค่อยดีหาคนที่ใช่ไม่เจอ
ตุ๊ดที่นั่งหน้ารถ
ชุดสลาหน้ารถ ชุดสลาพอใจค่ะตอนนี้เราต้องทำให้ได้28ลุคเราต้อง
28ลุค
speed นิดนึง
ชุดสวยนะคะเนี่ยนะ
เขาบอกว่าชุดสวยค่ะแม่
ไม่อยากจะพูดอะไรมากเลยค่ะ
เดี๋ยวสักพักก็หนุ่มตัดให้หน่อย
เซตนี้จะเป็นเซตเดียวเท่านั้นแหละที่น้องปันปันจะได้ดูมีความสดใสแล้วก็เริงร่า
เพราะว่านอกนั้นคือยังไงคะ
ทำอะไรได้
และนี่ก็คือน้องสาวคนใหม่ของหวานนั่นเองนะคะน้องปันปันค่ะ นี่คือวันแรกที่เราได้มาร่วมงานกันในฐานะผู้จัดการกับนักแสดงเลยนะคะ
ยกสายตรงหันอะไรพี่หวานคะสนใจดูแลหนูไหมคะ
ซึ่งคนชักชวนมาคือพี่คริส
แล้วพี่คริสก็บอกว่าเธอรู้จักปันปันเปล่าเคยเจอกันว่าฉันถ่าย Underground กับเขาหลายครั้งเหมือนกันสองสามครั้งเนี่ยเขาอย่างนี้บอกเราคุยก่อนได้ไหมเพราะว่าฉันเจอเขาว่าเขาก็ดู friendly กับฉันนะ
วันนี้โทรมาก็ดูแบบเอ้า เขาก็ง่ายดีวันนี้ก็เลยมาทำงานด้วยกันแล้วทุกคนที่ใบ้มาทั้งหมดก็คือตรงปกหมดทำไมเกลียดคืออะไรอ่ะ
I Hate You I Love You ซีรีส์ที่เคยเล่นค่ะนานะ
แล้วของยกคืออะไรนะ
ดูแรงๆแต่ว่าจริงๆแบบน่ารัก
วันนี้ร้ายยังไง
มีใครร้ายกว่าอีดิวคะ กูถามหน่อยแล้ววันนี้สิ่งที่เรามาทำกันคือเป็นการถ่ายคอนเทนต์เล่นกันเนาะ
ใช่
ต้องตัดเต็มขนาดนี้เลยเหรอถ่ายคอนเทนต์
นี่เขาจริงจังมากนะ
เราต้องไม่เบาค่ะ
แล้ววันนี้น้องหนุ่มก็จัดเต็มมากเดี๋ยวเราไปดูชุดน้องหนุ่มกันเพราะชุดแรกเนี่ยจะเป็นอย่างที่หวานบอกจะเป็นชุดเดียวที่น้องได้มีความสดใสและน่ารัก หลังจากนี้ไม่มีอีกแล้ว
ถามแรกที่ถามคือน้องโตได้ขนาดไหนอะ
ตกใจจริง
ๆประมาณนึงเอาแบบว่าไม่เยอะเกินเอาแบบไม่น่าเกลียด
เดี๋ยวดูค่ะไม่เยอะเกินคืออะไร
บ้านนี้คือโปไม่หยุดโปไม่หยุดโปไม่หยุด
โปไม่หยุด
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูลุคที่2ของน้องแล้วกันค่ะลุคแรกน่ารักแล้วไปตามไปดูค่ะไปค่ะ
คือน้องปันบอกว่าอยากถ่ายคอนเทนต์ก็เลยแบบน้องอ่านชุดอะไรดีวะแม่งตอนนี้หายากไปหมดเลยอ่ะหนุ่มก็เอาทอนมาไงเนี่ยเอาไปยัดเลยเอ้าพูดอย่างนี้วะว่าสั้น
มึงคิดว่ากูจะพูดมาเนี่ยขนาดชุดวันนี้ยังให้กูใส่ทายของตัวเองเลยบอกช่วยใส่ให้หน่อยในการถ่ายให้หน่อย
ช่วยใส่ได้ไหมล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ทำไมนะ
อยากถ่ายน้องตอนแบบแกะผม
ทำไมต้องแกะผมพี่ดุลด้วยอ่ะ
มันแม็กซิมัมมันแบบแย่งหน้าไปหน่อย
ช่างหน้าทั้งผมสไตลิสต์เริ่มไม่ค่อยลงรอยกันแล้วนะอาจจะ
มีการแก้กัน
มีการวางมวยกันนิดหน่อย
ไหลยังไงคะไหลยังไงคะ
ค่อยๆกลับมานะ
Yes 45 yes
Very good
very good acting โคทั้งหน้าจึงจิกคู่
โอเคที่สุดนะคะ
acting โคทั้งสอง
ชุดอะไรแบบนี้ค่อนข้างงง
ไม่ค่อยถนัด
กำกึ่งกึ่งไปไม่เป็นแต่โปคือโปเลยได้
ดี
อ๋อดี
ว้าวละ
โอ้
เสื้อหยดค่ะเพราะเนี่ยเสื้อพี่น้องหนุ่มไม่ค่อยมีคุณภาพหยดแล้วดวงด่างเลย
คนใส่ก็ไม่มีคุณภาพ
เซตต่อไปคือตรงบันไดค่ะจะเป็นชุดที่แบบเป็น bodysuit ยาว
ทำไมเป็นหนาวไทยแลนด์มันหนาวจังเลยหนาวจะเอาน้ำแข็งมาราดตัวฉันสิ
เคยถ่ายแบบแล้วมีชุดขนาดนี้ไหมคะ
ก็ไม่ค่อยขนาดนั้นนะคะ
อุ้ยดูสิคะ
หน่อยแต่ว่าไม่โลขนาดนี้
มีลงอะไรคะลงมนต์เหรอ
มนต์ดำมนต์ดำ
มนต์ดำใช่
ต้องจริตจริตเข้ามา
นิดนึงนะต้องแบบ
สวยดอกผมยาว
inner ผมยาว
นี่เหมือน sit up แล้วนะคะตอนนี้
จะขึ้นแล้วนะนิดนึง
อ่ะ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 
บอกว่าอยู่แล้วนะคะตรงนี้
ยิงอยู่แล้ว
ไปปันปัน
ยกที่ต่อไป
น้องเคยทาอายไลเนอร์สีแดงอะไรอย่างงี้มาก่อนปะ
ไม่เคยเลยค่ะ
คือพี่หนุ่มก็คือเปลี่ยนลุคให้สุด
ปกติจะเป็นแนวแบบว่าใส่ชีวิตจริงเหมือนชุดทองชุดทอง
คือแต่ว่าเป็นเซตหนึ่ง
อันนี้คือเทคนิคอะไร
มันเปียก
ไอ้ที่เส้นนี้ขึ้นมานี่คือบังเอิญนะ
บังเอิญแล้วมันสวยอ่ะ
ได้อีกแต่ก็คือในส่วนของเอวนั้นจะหักแล้วหรือไม่
แม่เดี๋ยวเตียงพัง
ๆบอกอยู่แล้วนะ
อยู่แล้ว
เขาจออะไรเพิ่มบ้าง
ไม่ก่อนในคือได้แล้ว
กูนึกว่าอีดุลลำให้เก๊กอยู่
ลำกระบองลำกระบอกลำกระบอก
ตีปิงปองเนี่ยเบคคิดอะไรกับเราไม่ได้ยังงง
ไปดูเด็กๆยืนตัวงอ
เออ
เออตัวงอตัวงอสันหลังมันเบี้ยว
อ่ะไหนดูซิตาดำสะใจหรือเปล่า
ดำพอไหมคะ
เบสนี่ข่าวว่ามันยังไม่ดำเลยค่ะ
ดำแค่นี้พอแม่
เราจะโดนลิขสิทธิ์เพลงไหมคะ
ไม่นะน่าจะเป็นล็อกเขาคิดว่าเพลงอีสานเสียงอะ
Can you kiss me more
อันนี้โดจาแคทหรือว่าโดจาด็อกคะ
อ่ะจึงมากจึง
ถอดแล้วนะคะ1 2 3
เยี่ยวแตกเยี่ยวปิด
ยิ่งใหญ่
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่
เสร็จแล้วพี่หนุ่มคะลูกสาวคนใหม่ของพี่หวานเป็นยังไงคะ
น่ารักน้องน่ารักดีแต่นี่ก็คือเป็นการร่วมงานครั้งแรก
ยากไหม
ก็ไม่ยากนะไม่มีงานไหนยากอยู่แล้วป่ะ
เรามันแบบ professional
นั่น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 
เรียกถามหน่อยสิคะว่าลูกสาวคนใหม่ของพี่หวานเป็นไงคะ
น่ารักนี่เคยเจอชีก่อนอยู่แล้วถ้าจำไม่ผิดคือถ่ายออกแดดออกทะเลทั้งวันเลยไม่ดำเลยทั้งกองดำ
ที่ลุงเคยร่วมงานกับปันปันครั้งแรกคือ
ฮอร์โมน
MV ฮอร์โมนก็คือเป็นช่วงที่น้องเปิดตัวเข้ามาวงการ
เลิศบอกเลยว่าจะปัง
วันนี้ก็เสร็จแล้วเก่งมากเป็นไงบ้างกับการทำงานวันแรกกับทีมของพวกเราทีมใหม่ๆของพวกเรา
ก็ happy ค่ะรู้สึกว่ากลมกลืน
น้องยัง concern เรื่องความแบบความโป้นิดโป้หน่อยแต่คือว่ากล้ากว่าที่หวานคิด
ค่ะ
เพราะตอนแรกก็คิดว่าแบบจะกลัวกลัวกล้าแต่น้องหนุ่มมาส่งชุดไปให้ดูแล้ว
เรียบร้อย
น้องเขา approve แล้วก็เลยสบายใจวันนี้ที่ถ่ายมาชอบลุคไหนมากที่สุด
ชอบเหรอชอบทุกลุคเลย
เอาที่สุดเอาที่สุด
ชุดทอนละกัน
ชีวิตปกติไม่ได้แต่งตัวแบบนั้น
อ่ะยังไงก็ให้ปันปันฝากเนื้อฝากตัวนิดนึงค่ะ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะชื่อปันปันนะคะสวัสดีค่ะ
แล้วงั้นเดี๋ยวก็เจอน้องปันปันกับพวกเราใหม่ในเทปหน้าละกันเนอะก็เจอกันเรื่อยๆละกัน
เจอกันนะคะ
โอเคบ๊ายบาย
แล้วผมแม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ให้มันเป็นอย่างนี้แหละ โอเคไปกลับ
ไปค่ะ
มีหลายรูปไหมคะ
ก็ได้เยอะนะคะ
นี่อันนี้ได้มาก
ได้อันนี้ก็ติ๊กดาว
เขาปันบอกว่าเขา retouch แต่พี่หนุ่มว่าเขาน่าจะ delete